เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ สี่โมงเช้านะครับ กับผมที่สวนไม้ป่าเศรษฐกิจ ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ สี่โมงเช้าอากาศร้อนมากนะครับ ต้องใช้คำว่าร้อนแดดจัดเลยนะครับ แต่พยากรณ์แต่พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าจะมีฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าจะมีพายุเข้า ไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยมาปลูกต้นไม้ไว้พอสมควรนะครับ วันนี้หลักๆผมก็มาปลูกนะครับ พวก ประดู่แดงนะครับ เป็นไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ ประดู่แดงต้นจานนะครับ วันนี้ปลูกรอบบ่อนะครับ เน้นไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ ตรงนี้ ปลูกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ปลูกไม้ผลนะครับ มาดูสภาพต้นพยุงฮวงหัวลี่ของผมนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็จะมีเฉาๆอยู่เหี่ยวๆอยู่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกินเจ็ดต้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็สภาพถือว่าโอเคอยู่ นะครับ แต่ถ้าแดดแบบนี้นี่ ยอมรับว่าน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเกิด วันสองวันไม่มีฝนตกมา ต้นไม้มีโอกาสที่จะ ใบไหม้นะครับ ตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับ ยายน่าจะปลูกต้น ผักอีตูนะครับ ตรงนี้ เอามาปลูกไว้น่าจะวันสองวันนะนะครับ ต้นยังเหี่ยวอยู่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นต้น ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ดูลักษณะการปลูกแล้วนะครับ ส่วนถั่วพุ่มที่ยาย หยอดเม็ดไว้นะครับ ต้นกำลังสวยเลยนะครับ ก็มีขึ้นบ้างตายบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะผ่าเดินผ่าแดดร้อนๆนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะครับ บ่อเมื่อวานคลองตรงนี้นะครับ เมื่อวานตาก็สูบน้ำใส่เข้าไปนะครับ วันนี้ผมก็มีเอา ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กขาวต้นเล็กๆนะครับ มาลงไว้ แถวนี้ลงประมาณสิบต้นนะครับ ผมก็เอา ก้านของต้นปาล์ม มาปัก กันแดดไว้นะครับ ส่วนต้นเขียวๆที่เห็นก็เป็นถั่วพุ่มที่ยายหยอดเม็ดไว้นะครับ จะสังเกตว่าเห็นมีผ้า กันแดดตรงนี้นะครับ ผ้าสแลนกันแดดตัวนี้สีดำๆ เป็นต้นคีเปนะครับ ที่ผมเอามาปลูก ต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นยังไม่โต ผมกลัวเขา โดนแดดเผานะครับ ผมก็เลย บังแสงให้เขานิดนึงนะครับ อันนี้ต้นคีเป คีเปเอามาลงแค่ สี่ต้นนะครับอีกสองต้นยังไม่เอามานะครับมันต้นเล็กนะครับ อันนี้เป็นลักษณะต้นคีเป นะครับ คีเปก็ เป็นไม้ผลชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้กลิ่นตัวหอมนะครับ แล้วก็มีต้นมะม่วง อันนี้น่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะครับผมลงไว้ตรงนี้สองต้นนะครับ ผลไม้แปลงนี้นะครับ ลองตรงนี้ก็ถือว่าครบนะครับ ขวาสุด นะครับก็จะเป็นมะพร้าวขยับขึ้นมาก็เป็นพยุงฮวงหัวลี่ ตรงกลางก็จะเป็นไม้ผลนะครับ ขยับมานิดนึงก็จะเป็นมะละกอของพี่เขยนะครับ แล้วก็จะเป็นพยุงฮวงหัวลี่ แล้วก็ต่อด้วยหมากสูงนะครับ จบสำหรับแปลงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือยายก็อาจจะมาปลูกอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอาจจะเป็นข้าวโพด หรือเป็นถั่วนะครับ คลองตรงนี้น้ำยังไม่เต็มนะครับ บัวแดงกำลังสวยเลยนะครับ อีกไม่นานก็คงออกดอกนะครับ ส่วนร่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้นมะลินะครับ มะลิผมเดินดูแล้วก็รดน้ำทุกต้นวันนี้ ก็ น่าจะรอดทุกต้นนะครับที่มาลงไว้สิบสามต้น แต่ต้นนี้สวยมากเลยนะครับ มะลิก็เป็นไม้ป่าที่ผลสามารถกินได้นะครับ ก็เป็นไม้เนื้อสวยมากนะครับ ร่องตรงนี้ผมก็ลงมะลิทั้งหมดเลยนะครับ อีกคลองหนึ่งนะครับอีกคลองหนึ่งคลองหนึ่ง เมื่อวานตา ปรับท่อนะครับ เอามาให้คลองตรงนี้เต็มเลยนะครับน้ำ เกือบถึงตะพักเลย นะครับ แต่ว่าตะพักก็ชุ่มชื้นเลยนะครับก็มีมะพร้าวนะครับ ร่องตรงนี้ก็จะเป็นมะริดนะครับแล้วก็มีมะม่วงอยู่สองต้น ที่เห็นเป็นหลุมดำๆนะครับ ยายปลูกข้าวโพดนะครับ ถ้าข้าวโพด โตขึ้นมาคงจะสวยเลยนะครับแปลงนี้เต็มเอียดเลยนะครับ คิดว่าสองแปลงสามแปลงที่เหลือยายก็น่าจะทำลักษณะเดียวกัน นะครับ ก็ยายก็จะลดข้าวโพดด้วยนะครับ ของผมก็ได้ ผลประโยชน์จากการลดข้าวโพดของยายนะครับต้นไม้ก็ได้น้ำด้วย แปลงตรงนี้ต้นกล้วยสวยมากเลยนะครับ เขียวเลยนะครับต้นกล้วยสวยมาก ต้นมะพร้าวก็สวยนะครับพยุงฮวงหัวลี่ก็สวยนะครับ เห็นไหมครับปลูกอาทิตย์เดียวสดชื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวหมุนกลับไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นทางที่ผมเดินมาตะกี้นะครับ ริมบนสุดนะครับ ขอเข้าร่มนิดนึงร้อนมากนะครับ บนสุดนะครับ ตรงคันแดนก็จะเป็นไม้ป่านะครับ ขยับมานิดนึงยายก็จะหยอดถั่วพุ่มไว้ นะครับกำลังโตเลยนะครับ ผมว่าถ้าฝนมาอาทิตย์นี้นี่ก็คง น่าจะสวยเลยแหละตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้าวโพดอีกนะครับที่ยายหยอดไว้ ส่วนทางตรงนี้นะครับ ยายไม่ได้หยอดอะไร อันนี้สำหรับรถซาเล้งวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งถั่วพุ่มมีทั้งฟักทองคละๆนะครับคละๆกันไป ร่องตรงนี้ผมก็แพลนที่จะปลูก ปลูก ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคงหาไม้ผลมาลงนะครับ อ๋อผมคิดได้แล้ว จำไม่ค่อยได้เลยนะครับก็คือจะปลูกต้นสละนะครับ ก็จะปลูกยาวตลอดแนวเลยนะครับ ก็พี่สาวที่แท็กก็ให้ที่บริษัทนะครับ ให้มาประมาณสามสิบต้นนะครับก็จะปลูกยาว นะครับ ก็กะว่าเป็น แนวคันแดนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสละนะครับ เขียวต้นกล้วยสวยมากเลยนะครับแปลงนี้สวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ยายก็จะหยอด ข้าวโพดไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ เหลือไว้ให้รถซาเล้งวิ่งนะครับ เมื่อวานตากับยายสูบน้ำเข้าคลองตรงนี้นะครับก็ปล่อยลงคลองลูกอีกสี่คลองนะครับ ฝั่งนี้นะครับวันนี้ผมเอาต้น มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ แล้วก็ต้น มะม่วงสามฤดูแล้วก็ฝรั่งกิมจูลง นะครับ ต้องดูสภาพว่าจะทนร้อนทนอะไรได้ไหมนะครับ ทุกคลองของผมก็จะมีบัวแดงทั้งหมดนะครับ ก็กะว่าโตขึ้นมาเป็นดอกก็คงจะสวยเลย ร่องตรงกลางตรงนี้วันนี้ผมก็เอาผลไม้มาลงเพิ่มเติมนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น มะยงชิดนะครับ กว่าเขา ไม่ครับก็เลย กันแดดนิดนึงนะครับ สวยไหมครับ สภาพสวยมากเลย ถ้าฝนลงอีกสักนิดนึงนะครับผมว่า ทั้งต้นไม้ทั้งใบหญ้าก็คงเขียวมากนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ผมก็ลงต้น ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะครับ อันนี้ไม่ได้พรางแดดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่เหมือนกันนะครับ ลิ้นจี่ลงไว้สามต้นนะครับ อันนี้ลิ้นจี่ลิ้นจี่นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ สองต้น อันนี้เป็นต้นมะไฟนะครับ มะไฟผมก็กลัวเขาโดนแดดนะครับ ก็ พรางแสงไว้นิดนึงนะครับ พยุงฮวงหัวลี่ก็ถือว่าติดนะครับ สภาพใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นทางออกของสวนผมนะครับ วันนี้ผมก็มีลงพวกนะครับ ประดู่แดงต้นจานนะครับ ตรงทางเข้าสวน เน้นไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับ ประดู่แดงสามต้นเข้าสวนนะครับ ผมว่าต้นไม้ของผมที่ต้องมาเก็บนะครับ ต้องมาปลูกเสริมที่มันตายก็น่าจะเป็นต้นหมากสูงนะครับ เพราะยังเป็นต้นเล็กอยู่ แล้วก็ใบก็ไหม้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะคลองแม่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็ปล่อยปลาซิวนะครับ สี่สิบตัวนะครับ ก็ลองโยนอาหารเม็ดให้ก็เห็นขึ้นมากินอยู่นะครับ หวังว่าพยากรณ์อากาศนะครับ จะแม่นๆนะครับ ฝนตกน้ำเต็มคลองก็จะสบายเลยนะครับ โอเคนะครับ การอัปเดตสวนไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ สวนพยุงฮวงหัวลี่ของผมนะครับ ประจำวันที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอจบประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ